สวัสดีครับ จากร้านคี mild นะครับ วันนี้มาให้บริการนะครับ ทำกุญแจรีโมทเบนซ์น้ำเต้านะครับ นอกสถานที่ ตัวนี้ ซี สามสอง เอ เอ็ม จี นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ ของลูกค้าของเดิมรีโมทจะเป็นโฉมตัวเก่าอยู่นะฮะไม่สวยนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นรูปแบบใหม่ นะครับ เป็นรูปแบบทรงโครเมียมใหม่ สวยทันสมัยแข็งแรงทนทานกว่าเดิมนะฮะ ตอนนี้ทดสอบดูระบบการทำงานนะครับ โปรแกรมเสร็จแล้วครับ ล็อกนะฮะ unlock นะครับ รุ่นนี้สามารถเปิดท้ายได้นะฮะ กดแช่ สาม วินาที เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทดูครับ เสียบเข้าไปปลดล็อกคอนะฮะ สตาร์ทติดใช้งานได้ดีนะครับ ครับ ทดสอบเปิดท้ายนะครับผม โอเคนะฮะ ใช้งานได้ดีนะครับ สนใจนะครับ โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า สี่ เก้า หก ห้า สาม ร้านคี mild ครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่ครับ